ฮะสองต่อนะฮะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิเดียวตายขี้โกงชิบหาย ดูเต็มตาโอ้โหเกินอ่ะ
ไหน เวอร์ชิปหายสัก กูเห็นควงยี่แป๊บเดียวไปเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวดู นับอยู่ว่า
เออ
ไม่มีโปรไอ้เหี้ยเนี่ย อือหือ แพ้โปรเหี้ยเอ้ย ดูไม่ทันได้ควงเลยครับ
โอ้โหเบ่งสองรอบไอ้สัตว์
เบ่งสองรอบด้วยครับโอ้โหสุดยอดเกินไป
เบ่งสองรอบอ่ะ